นี่คือกลางทุ่งนาดง มีชายคนหนึ่งที่กำลังหาแนวกินแรงอยู่ ตอนนี้เขากำลังใส่เบ็ดกบ ไม่รู้ว่าจะถูกหรือไม่ถูก นี่เขากำลังเสียบไส้เดือนอยู่ มือแรงต้องมีโตใหญ่ๆมากินแน่นอน เขาว่าอย่างนั้น นี่วิธีใส่เบ็ดกบต้องกวนให้มันเป็นแป้นกบมันถึงจะเห็นเหยื่อ สุดท้ายก็มีพวกโจรที่จะย่องเข้ามาลักเบ็ดกบของเขา มือแรงนี่ต้องถือโตใหญ่ๆแน่นอนเฮ้ยต้มร้อนๆใส่ใบส้มเสี้ยวกับใบลำโมงเฮ้ยส้มๆสดร้อนๆพวกโจรเฮ้ยมือแรงต้องถือโตใหญ่ๆแน่แล้ว <laughs> พวกโจรก็ย่องเข้ามา ที่จะมาลักเบ็ดกบของเขา หวังจะเอาไปใส่ที่อื่น มันใส่ตรงไหนวะเฮ้ยเราต้องหา เฮ้ยมันใส่ตรงไหนบ้างวะหาดู เฮ้ยมันใส่ตรงนี้ถอดไปให้หมด มึงอย่าหวังเลยว่ามึงจะได้กินตบตัวใหญ่ๆ <laughs> เก็บไปไปให้หมดเก็บไปให้หมด อย่าให้เหลือ มีสำเร็จเว้ย ไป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 อย่าพูดเยอะ เอ้ยกบมันคงจะเจ็บคางละมั้งป่านนี้เนี่ย <laughs> ไหนดูหน่อยซิเฮ้ยตบเอา เฮ้ยมัน เฮ้ยมันหายไปไหนเฮ้ยเบ็ดกู เวรแล้วเฮ้ยกูใส่ตรงนี้นี่หว่าเฮ้ยหลังนั้นเฮ้ยเอาหลังนี้ก็ไม่เห็น เอามันหายไปไหน เฮ้ย ต้องไอ้เวรนั่นแน่นอนอืมมึง มันคงจะไปได้ไม่ไกลหรอกมึงอืม พวกนี้ก็กำลังจะลงไปใส่เบ็ดกบเหมือนกัน แต่เขาไปเป็นหมู่เป็นแก้งพวกนี้น่ะ เขาหาใส่บอนที่มันเป็นตาได้กบ การใส่เบ็ดกบเนี่ยไม่ใช่ว่าจะใส่มั่วๆนะวิธีเสียบนี่ก็ต้องเสียบให้มันถูกวิธีไม่ใช่ว่าจะใส่มั่วๆใส่ที่สูงๆหน่อย กบตัวใหญ่ๆมันถึงจะโดดถึง ถ้าใส่ต่ำมันก็จะดูดดินนะขี้กระเดือนน่ะ เขามีวิธีของเขาวิธีใส่ เฮ้ยมันอยู่ที่ไหนวะอืมมันอยู่แถวนี้น่าแต่เก่าเฮ้ย เอามึงเห็นเบ็ดกบกูไหม อะไรวะ ไอ้บ้าเอ้ยคิดอะไรวะ มึงเห็นเบ็ดกบกูไหม อะ
เบ็ดกบกูอยู่ไหน
ไม่เห็นนะ โอ้ยกูกำลังจะใส่เบ็ดกบไอ้บ้าเอ้ยมากวนทำไมวะ
เออ
อืม ไอ้บ้าเอ้ยลองอะไรวะ เบ็ดกบกูอยู่ไหน อืมมึงเบ็ดกบกูอยู่ไหน
ใครจะไปรู้แล้ว เบ็ดกบมึงอะไรบ้างเบ็ดกบก็เบ็ดกบ
นี่ของกู
ของกูอยู่ของกู
มึงเอามาของเบ็ดกบเอ้ย เฮ้ยมึงจะเอาเบ็ดกบกูไปเลยเบ็ดกบกูเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ไอ้ผ้า
เฮ้ยเบ็ดกบกูอยู่ไหนอืมเบ็ดกบกูมึงเอาเบ็ดกบกูมาใช่ไหม
กูไม่ได้ไป
เอ้ย ไม่รู้เรื่องในไอ้บ้าเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เบ็ดกบกูมึงเอาเบ็ดกบกูมาไอ้พวกนี้เหรอเอาเบ็ดกบกูเหรอมึง มึงเหลือเอาเบ็ดกบกูเหรอมึงเหลือเอาเบ็ดกบกูเหรอเบ็ดกบกูอยู่ไหน ไอ้ไหนวะ ไอ้นี่ มันพูดไม่รู้เรื่องหรอวะ เบ็ดกบกูอยู่ไหนเบ็ดกบกูนะอืมไอ้น้องเบ็ดกบกู
เฮ้ยโอ้ย
ใครเอาเบ็ดกบมันมาวะเฮ้ย
ผมนี่แหละเอามา
เฮ้ยเจ็บเว้ยเฮ้ยเจ็บมึงมานี่สิมึงมานี่เบ็ดกบกูมึงมาดูให้เต็มตาสิเบ็ดกบกูนี่เบ็ดกบกู เฟนเลยมึงมาลักของกูทำไมวะนี่ของกู รอสักหน่อยไว้มันสโลแน่อืม นี่ถังที่กระเดือนกูเอาไปของกู กูกำลังจะใส่เอากบเท่าไอ้เวนเลยไอ้บ้าเอ้ย
เฮ้ย มึงเอาของมันมาทำไมวะไอ้บ้าเอ้ย ก็ผมทักไม่เป็นไง ผมว่าจะเอามาเพิ่มให้มันหลายๆ
ไอ้เวนเด้ย
ผมเราไม่เป็น
มึงกูเหลาให้ก็ได้อีกูเจ็บ
ผมก็ไม่รู้